สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนที่กลายและแผลงไปเป็นตัวอื่นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมานำเสนอ บอนสีปีกนางฟ้านะครับซึ่ง ตัวนี้ นี่ครับซึ่งแต่ก่อนผม เข้าวงการเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับผมเกิดความสงสัยว่าบอนตัวนี้มาจากไหนนะครับผม เนื่องจากผมได้เลี้ยงมานะครับเป็นเวลา ปีกว่านะครับผมซึ่ง เขาจะกลายมาเป็นตัวนี้นะครับถ้าแยกออกมานะครับแต่ก่อนนั้นราคาจะไกลกันมากกับกวนอิมนะครับผมแล้วมาดูตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการเฉลยนะครับผม อันนี้เป็นบอนสีกวนอิมที่ยัง กลายไม่เต็มฟอร์มนะครับผมเห็นไหมครับเขาก็จะมีความเรียวนะครับยาว นะครับทั้งทั้งที่มีใบสะโพกกว้างอย่างนี้นะครับผม ปะปนกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นบอนสีกวนอิมนะครับซึ่งเขากำลังจะกลายเป็นปีกนางฟ้านะครับผม ตัวนี้เห็นไหมครับความเรียวของเขานะครับผมเขาก็จะเรียวขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งลักษณะ กลายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ เขาก็แยกออกไปเป็นอีกชื่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมตาม ที่เขาเรียกกันใน นักสะสมกันนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะมีความเรียวยาวทั้งๆที่กอนี้เป็นกวนอิมนะครับผม เห็นไหมครับบางทีก็ปนกันอยู่เห็นไหมครับ สะโพกก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งบอนตัวนี้บางครั้งมือใหม่นะครับยังงงๆสงสัยอยู่นะครับผมก็เลยมาคลายข้อสงสัยสำหรับตัวนี้นะครับเมื่อเขาแก่ตัวเห็นไหมครับเขาจะเรียวยาว เอ่อซึ่งเวลาแยกออกไปแล้วเขาก็จะเป็นปีกนางฟ้านะครับผม นี่ครับก็ ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับผมใกล้เคียงกับ เอ่อ ใกล้เคียงกับกวนอิมนะครับแล้วแต่ฟอร์มนะครับผม นี่ครับซึ่งกวนอิมนั้นเห็นไหมครับ ก็จะมีใบ ไม่ยาวมากนะครับผม นี่ ถ้าใบยาวมากๆเขาก็จะเรียกกันว่าปีกนางฟ้า ซึ่งจะไปคล้ายกับปีกกินรีนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีบอนตัวหนึ่งนะครับที่ นี่ครับจะมาให้ดูบอนสีฮองเฮานะครับ กับบอนสีนคราชนะครับผมตัวนี้ เอ่อผมเคยทำคลิป อีกช่องนึงนะครับผมเกี่ยวกับบอนตัวนี้อยู่นะครับ ก็มาดูความแตกต่างกันนะครับผมเห็นไหมครับ บอนสีฮองเฮา ที่เป็นไซส์แก่จัดๆนะครับผมเขาก็จะเริ่มกลายนะครับผม เริ่มกลายไปเป็นนาคราชนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ก็ยังมีความเป็นฮองเฮาอยู่นะครับเนื่องจากเขาจะมี เป็นเม็ดนะครับผม เห็นไหมครับเป็นเม็ดขาวๆนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของฮองเฮานะครับ แล้วเวลานานๆไปนะครับผมเขาก็ จะกลายไปเป็นนาคราชนะครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้ยังเป็นเชื้อฮองเฮาอยู่นะครับผมแต่ว่าเป็นต้นที่แก่จัดนะครับ แล้วก็ สำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับใหญ่มากนะครับผมใบแก่ นะครับสำหรับคนที่อยากได้ฮองเฮาแบบ ไซส์ใหญ่ๆนะครับผมไซส์แบบเต็มฟอร์มนะครับกระถางนี้มีด้วยกันถึง ห้าหกต้นใหญ่เลยนะครับผมซึ่ง ความสูงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนเลยนะครับผมใครอยากได้ฮองเฮาแบบไซส์เต็มฟอร์มนะครับ ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมนี่ เอาไปอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับกระถางนี้แต่ถ้าใครอยากได้นาคราชนะครับผม จะเป็น ใบหางยาวจะเป็นต้นที่หายากกว่านะครับผม นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับผมเฟียวหางยาวนะครับเป็นคลื่นผิวนะครับผม นี่ครับเป็นคลื่นผิวอย่างนี้นะครับผม เนี่ยดูตรงขอบใบนะครับ กระถางนี้นะครับขายอยู่ที่ แปดร้อยรวมส่งนะครับผม แต่จะได้เป็นฟอร์มกอนะครับนะครับจะได้หกต้นนะครับ หกต้น แล้วก็เป็นกอที่สวยนะครับผมสีผิวใบเข้มสวยนะครับผม ทางนี้ใครชอบก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ส่วนกระถางนี้นะครับกวนอิม กระถางนี้นะครับกวนอิมโอ้โหนะครับสิบกว่าต้นนะครับผม ถี่มากๆนะครับผมกอดกแน่นๆเลยนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม นะครับแต่ว่าใครอยากได้ฟอร์ม ไม่สูงมากนักนะครับผมจะเป็นกระถางนี้นะครับ ได้ประมาณยี่สิบต้นนะครับผม เป็นพุ่มสวยนะครับขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผม นี่ครับ หรือว่าใครอยากได้ ต้นนี้นะครับผม เป็นปีกนางฟ้าเป็นปีกนางฟ้าผสมกับ กวนอิมนะครับผมซึ่งเขากำลังจะกลายเป็นปีกนางฟ้าเพื่อ ซื้อไปศึกษาแล้วก็ไปแยกออกนะครับผมไปขายในนามปีกนางฟ้าแล้วต้นที่เป็นกวนอิมก็เก็บไว้นะครับอันนี้จะขายอยู่ที่ อันนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมได้ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผมดกมากเลยนะครับ หรือว่าใครอยากได้กอนี้ก็ มีความพิเศษตรงที่เป็นฟอร์มที่สวยนะครับผมตัวนี้ เป็นปีกนางฟ้าเยอะเลยนะครับผมเนาะผิวสวย นะครับ นี่กระถางนี้เลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม ได้เยอะนะครับกระถางนี้แต่ว่าได้ ได้ประมาณเกือบยี่สิบต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่นะครับผมได้ฟอร์มใหญ่สวยนะครับ ใบดกนะครับผมกระถางนี้นะ แต่ว่าปีกนางฟ้าที่แยกออกไปนี้ลูกค้าทำการจองไว้เรียบร้อยนะครับผม ฉะนั้นถ้าใครอยากได้ปีกนางฟ้า แบบเต็มกอนะครับผมก็ต้องรอนิดนึงนะครับผมหรือว่าใครอยาก ไปปลูกสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะกลายใบเพรียวยาวไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เอามาให้ชมให้ศึกษาหรือว่าใครอยากเอฟก็ติดต่อ เบอร์โทรมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมติดตามไว้นะครับจะได้มีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ